มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาบอกข่าวดี โอกาสเป็นเจ้าของเสื้อแมนยูฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ฤดูกาลใหม่พี่น้องจากอาดิดาสของแท้มาถึงแล้วเด้อผู้ใดยังบ่มีก็หาซื้อกันได้แอดมินเอามาฝากกันเด้อของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกลิขสิทธิ์ครับพ่อแม่น้องแบรนด์ดังจากอาดิดาสระดับโลกซาหมดอดเด้อแอดมินจะติดไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนี่นะครับคลิกซื้อกันได้เลยรับรองใส่เชียร์กันจวดแท้ๆสวัสดีครับพบกับสุรุข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่จวดพี่น้องจวดซานาบ่มีดอกซานี่จวดอย่างเดียวโอ้ยเนาะกูจวดจนกูเจ็บคอบ่ละพี่น้องจะแม่นจวดคักจวดแน่ปัตตานีจวดอีหลีครับด่วนข่าวใหญ่เซอร์จิมไฟเขียวคว้าตัวบาเลบาเรียบร้อยแล้วนะครับคาดค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เซอร์จิมทุบคลังอนุมัติหนึ่งร้อยล้านปอนด์ล่ามมิดฟิลด์อนาคตไกลคาร์ลอสบาเลบาสะเทือนตลาดการซื้อขายนักเตะจริงๆนะครับเมื่อเซอร์จิมแรดคลิฟประเดิมอำนาจบริหารแมนยูอย่างเต็มตัวด้วยการไฟเขียวงบประมาณมหาศาลหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อเดินหน้าคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบากองกลางดาวรุ่งพุ่งแรง วันนี้คือสัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุดจากอีนีออสสู่การปฏิวัติทีมครั้งใหญ่ เพียงไม่นานหลังจากเข้ามามีบทบาทสำคัญในการบริหารสโมสรแมนยูเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มอีนีออสก็ไม่รีรอที่จะสร้างความฮือฮาด้วยการอนุมัติดีลที่อาจเป็นสถิติใหม่ของสโมสรสำหรับการคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบามิดฟิลด์ที่รับการจับตามองอย่างสูงการตัดสินใจครั้งนี้นะครับไม่ใช่แค่การเสริมทัพธรรมดาแต่คือใบสั่งที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และความเด็ดขาดของเจ้าของร่วมคนใหม่ที่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อแก้ปัญหาในแดนกลางและสร้างทีมระยะยาวโดยมองว่าบาเลบาคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญสำหรับอนาคต การลงทุนครั้งประวัติศาสตร์นี้คือการประกาศสักดาว่ายุคใหม่ของแมนยูได้เริ่มต้นขึ้นแล้วโดยมีเป้าหมายเดียวคือการทวงคืนความยิ่งใหญ่กลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้เร็วที่สุดนะฮะโอ้โห โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้าหน่อยเคยต่อว่าเคยด่าทั้งฟังเซอร์จิมเด็ดคลิปเอาไว้หลายตอนแรกยังบ่อันลงทุนซื้อผู้ใดบัดนี้มาทีเดียวถึงสามคนบัดสิมีคนที่สี่อีกพี่น้องเอ้ยผมขออนุญาตขอโทษท่านเซอร์จิมเด็ดคลิปนะเด้อครับข้าหน่อยขอโทษหลายแต่กี้ข้าหน่อยมองผิดไปตอนนี้ข้าหน่อยยอมเฮ็ดทุกอย่างแม้กระทั่งเลี้ยหูดากข้าหน่อยก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องเลี้ยตีนเลี้ยหยังก็ได้ซื้อให้ข้าหน่อยแน่บาเลยบากองกลางตัวรับมันแข็งแกร่งเล็กหน่อยน้ำบักคาซีเมโลมันบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยให้ได้ให้ได้สาธุสาธุ ด่วนกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาไม่เผาผีกันแล้วแบบนี้เผยคำพูดแรชฟอร์ดผู้โจมตีแมนยูแม้ย้ายซบบาร์เซโลนาชั่วคราวโอ้ยบักปอบมึงเอ้ยเว้าปานมึงสิบ่กลับมาเนาะบักฮามึงเอ้ยเขาอย่าสิซื้อขานแน่ๆบาร์เซโลนาพี่น้องเอ้ยจากไปด้วยดีกับบ่เฮ็ดมาเว้าให้ทีมเก่าเสยทีมที่เคยปลุกปั้นมึงมาตั้งแต่อะคาเดมี่ให้เงินมึงใส่ให้ค่าเหนื่อยตั้งแสนแพงมึงตอบแทนเขาแนวนี้บ่บักเนรคุณเอ้ยพี่น้องอย่าว่าผมหยาบคายได้ครับมันเนรคุณอีหลีบักแรดฟอร์ดบักฮามึงเอ้ยโอ้ยกูคันแขวคัก แรชฟอร์ดสับแมนยูอัมโมริมไร้ทิศทางชี้ยุคทองเฟอร์กี้มีหลักการชัดเจนกว่าปัจจุบัน วิจารณ์ผียับ มาร์คัส แรชฟอร์ดครับอดีตดาวยิงของแมนยูออกโรงวิจารณ์ใส่ลูเบน อมริมและอดีตต้นสังกัดเก่าแมนยูว่าขาดหลักการทิศทางสู่ความสำเร็จเปรียบเทียบกับยุคท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่มีปรัชญาชัดเจนทั้งสโมสรและพร้อมสอบปักหลักบาร์เซโลนาถาวรหลังหมดสัญญายืมตัว มึงกะเว้าปานอโมริมเขาคุมทีมดนเนาะเขาพึ่งคุมทีมโอ้ยบักหามึงก็ให้โอกาสเขาเนี่ยมึงสิไปสับเขาเห็นหยังโอ้ยเนาะมึงสิไปสับอดีตต้นสังเก่าเขาเห็นหยังว่าเขาขาดหลักการเขามีมานี่อันจักปีล่ะมึงเก่งหลายมึงก็มาเฮ็ดเองซะบักแหล่เอ้ยบักแรดฟอร์ด ความสัมพันธ์ระหว่างแรชฟอร์ดกับอโมริมเริ่มแตกร้าวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วหลังนายใหญ่ชาวโปรตุเกสเข้ารับตำแหน่งกุนซือใหม่ของปีศาจแดงส่งผลให้อนาคตของแข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษหลุดลอยออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเรื่องชัดเจน แม้เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแอสตันวิลล่าที่ยืมตัวเขาไปร่วมทัพในเดือนมกราคมแต่สุดท้ายแรชฟอร์ดเลือกย้ายไปบาร์เซโลนาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากลายเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกในรอบทศวรรษที่ลงเล่นให้กับเจ้าบุญทุ่มต่อจากแกรี่ ลีนิเกอร์ ในรายการพอดแคสต์ The Red Is Football นะครับที่ให้สัมภาษณ์ร่วมกับลีนิเกอร์นั้นแรชฟอร์ดกล่าวถึงความเปลี่ยนแปลงในทีมเก่าโดยระบุว่าหลักการที่เฟอร์กูสันเคยสร้างเอาไว้ถูกละทิ้งไปหมดแล้ว ช่วยให้ผมดูหน่อยสิว่าทีมไหนประสบความสำเร็จแค่เพราะค่อยปรับตัวไปเรื่อยๆตอนยุคเฟอร์กี้หลักการของทีมไม่ได้มีแค่ในชุดใหญ่แต่ยังอยู่ในอะคาเดมี่ทั้งหมดเด็กอายุ สิบห้า ปีขึ้นมาก็รู้แล้วว่าต้องเล่นสไตล์แมนยูแบบไหนทีมที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวต้องมีหลักการที่ชัดเจนไม่ว่าโค้ชหรือนักเตะใหม่จะเข้ามาก็ต้องสอดคล้องและเสริมสิ่งเหล่านั้นแต่ยูไนเต็ดในบางช่วงหิวชัยชนะจนทำทุกอย่างแบบฉับพลันถ้าทิศทางเปลี่ยนตลอดก็อย่าหวังว่าจะได้แชมป์ลีก แรชฟอร์ดในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเปิดเผยด้วยว่าการเล่นให้กับวิลล่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วทำให้เขาเห็นได้ชัดว่าแรชฟอร์ดในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเปิดเผยว่าการได้ไปเล่นให้กับวิลล่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วทำให้เขาเห็นชัดเจนว่าการเปลี่ยนผ่านของทีมปีศาจแดงนั้นยังไม่เริ่มต้นจริงแม้จะพูดถึงมานานหลายปีแล้วก็ตามคนชอบบอกเราว่าอยู่ในช่วง transition มานานแต่ถ้าจะเรียกว่า transition คุณต้องเริ่มมันก่อนแมนยูยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำดูอย่างลิเวอร์พูลพวกเขาเอาเจอร์เก้นคล็อปมาแล้วเชื่อมั่นในตัวเขาถึงแม้จะไม่ชนะอะไรในตอนแรกแต่ก็วางแผนและยึดมั่นตามนั้นจนสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จตอนนี้ดิวยืมตัวแรชฟอร์ดไปบาร์เซโลนานะครับมีเงื่อนไขซื้อขาดในราคา สามสิบจุดสาม ล้านปอนด์และจบฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก และจากคำพูดล่าสุดของแรชฟอร์ดดูเหมือนว่าโอกาสที่เขาจะกลับไปแมนยูแทบเป็นศูนย์ซึ่งเพิ่มความเป็นไปได้สูงที่เจ้าตัวจะอยู่ค้าแข้งในคิมแคมป์นูแบบถาวรนะฮะโอ้ ให้มึงไปโลดบักแรชฟอร์ดกูไข่มึงโชคดีเด้ออีหลีซะให้มึงอยู่รอดปลอดภัยดีละมึงบ่ต้องมาพวกกูบ่ต้อนรับมึง ลิโอเฟอร์นันด์ทำนายท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก พร้อมฟันธงฟอร์มแมนยู ลิโอเฟอร์นันด์กับอดีตกองหลังระดับตำนานของแมนยูทำนายท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จตามมาด้วยอาร์เซนอลแมนซิตี้และเชลซีซึ่งเป็นลำดับเดียวกันฤดูกาลที่ผ่านมา ลิโอเฟอร์นันด์ครับผมว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลอันดับที่สองแมนซิตี้อันดับที่สามเชลซีอันดับที่สี่ ถ้าผลเป็นเช่นนี้อาร์เซนอลจะจบอันดับที่สองเป็นปีที่สี่ติดต่อกันผมคิดว่าแมนยูจะติดท็อปแปดอะไรที่มากกว่านั้นมันเกินคาดแบบว้าวว้าวว้าวเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วผมขอฟันธงเลยแมนยูจะเป็นทีมที่พัฒนาขึ้นมากที่สุดในฤดูกาลนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้เฟอร์ดินานด์จะไม่เชื่อว่าแมนยูมีดีพอที่จะจบในท็อปโฟร์แต่ก็เชื่อว่าจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมหลังฤดูกาลที่แล้วจบเพียงอันดับที่สิบห้าในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาเสริมทัพด้วยเบนจามินเชสโกไบอันเอมิโบและมาตูกุนยาซึ่งเฟอร์ดินานด์คาดว่าจะช่วยให้ทีมจบในท็อปแปดและมีลุ้นโควต้ายุโรป ดาวซัลโวผมเลือกอลิงเบลฮาแลนด์ตอนแรกผมคิดว่าอเล็กซานเดอร์อิซักถ้าย้ายมาลิเวอร์พูลแต่ดูแล้วไม่น่ามาก็เลยเลือกฮาแลนด์ฮาแลนด์ที่เคยคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ พลาดรางวัลในฤดูกาลที่แล้วหลังยิงได้ยี่สิบสองลูกตามหลังโมซาลาห์ผู้ชนะเจ็ดลูกเฟอร์นันด์คาดว่าเขาจะกลับมาฟอร์มร้อนแรงอีกครั้งในซีซั่นใหม่ ทีมที่จะตกชั้นผมว่าเบอร์ลี่ซันเดอร์แลนด์และลีดจะตกชั้นทั้งหมดแต่สกอตต์พาร์เกอร์อาจพาทีมเบอร์ลี่รอดก็ได้ เฟอร์ดินานด์มองว่าช่องว่างระหว่างพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพยังคงมหาศาลหลังจากฤดูกาลที่แล้วสามทีมน้องใหม่ตกชั้นทั้งหมดและคาดว่าซีซั่นนี้จะเกิดซ้ำแม้ทั้งสามทีมจะลงทุนเสริมทัพหนักก็ตามโดยเขามองว่าเบอร์ลี่มีโอกาสรอดสูงสุดเพราะเกมรับแข็งแกร่งเสียเพียงสิบหกประตูตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในแชมเปี้ยนชิพนะฮะ ด่วนมาแต่ใสอีกบัตตานีผีแดงเครื่องร้อนทุ่มสองร้อยละปอนด์ยังไม่พอสั่งทีมงานแมวมองบุกบราซิลล่าวันคิดค่าตัวห้าสิบหกล้านปอนด์ มาแต่ใสอีกแต่หมูส่งอันเดียวนี่อันซกแมวมองไปมึงซื้อเด้อไปจอบปึงไปอัน อันว่าไปมึงว่ามันสิเตะดีสิเตะไข่บ่นะครับไปซ่อมมึงซื้อบ่ได้ซื้อ แมนยูนะครับส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการเสริมทัพในตลาดนักเตะครั้งนี้มันยังไม่จบสิ้นแม้จะเพิ่งถลุงงบไปเกือบสองร้อยล้านปอนด์และล่าสุด ได้ส่งยอดแมวมองบินตรงสู่แดนซัมบ้าเพื่อจับตาดูฟอร์มลิคาโดมาเทียสก่อนหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงที่ต้องการขนานนามว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์คนต่อไป ยกเครื่องแผงเกมรุกแต่ยังมองหาอนาคตปีศาจแดงสร้างความงามด้วยการปฏิวัติแนวรุกครั้งใหญ่ในการนี้เพื่อลบฝันร้ายจากซีซั่นก่อนที่ทั้งทีมยิงในลีกเพียงแค่ สี่จุดสี่ ลูกโดยจากการคว้าแข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพถึงสามรายด้วยแก่มาตุกุนย่า หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เข้ามาเติมเต็มมิติและไหวพริบในการสร้างสรรค์เกม สอง แบรนด์นิมิโม ปีกขวาตัวจบสกอร์ที่ทีมตามหามานานและสามเบนจามินเชสโกกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เพื่อท้าชิงตำแหน่งกับลามุนฮอยลุน แม้จะทุ่มเงินมหาศาลไปแล้วนะครับแต่ดูว่าแมนยูภายใต้การบริหารงานของอินีออสยังคงมองหาเพชรเม็ดงามเพื่อการลงทุนระยะยาวและเป้าหมายล่าสุดก็คือลิคาโดมาเทียส ปฏิบัติการจับตาว่าที่ซูเปอร์สตาร์ถึงขอบสนาม รายงานจากเดลิเมลนะครับสื่อดังของเกาะอังกฤษระบุว่าอเล็กชองสตอเรสหนึ่งในทีมงานแมวมองของแมนยูถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจที่บราซิลในเกมที่อินเตอร์นาซิองนาลเสมอกับฟูมินิเซ่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือการสเกาต์ฟอร์มของมาเทียสอย่างใกล้ชิด แข้งในวัย สิบเก้า ปีนะครับรายนี้มีค่าสัญญาสูงถึง ห้าสิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจสำหรับดาวรุ่งที่เพิ่งยิงไป สี่ ประตูจาก สิบห้า เกม แต่ด้วยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขาทำให้สื่อและผู้สันทัดกรณีในบราซิลหลายคนเชื่อว่าเขามีดีพอที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้เล่นระดับโลก เดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจขัดต่อนโยบาย อย่างไรก็ตามนะครับการไล่ล่ามาเทียสครั้งนี้สร้างคำถามที่น่าสนใจเพราะสวนทางกับแนวทางของอินีออสที่เคยประกาศว่าจะเน้นผู้เล่นมีประสบการณ์มากกว่าดาวรุ่งที่ยังไม่ผ่านการพิสูจน์ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในทีมเยาวชนก็มีชิโดโอบีกองหน้าฟอร์มร้อนแรงที่รอวันแจ้งเกิดอยู่แล้วการทุ่มเงินกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับกองหน้าดาวรุ่งอีกคน จึงอาจถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่ซ้ำซ้อนและมีความเสี่ยงสูงแต่หากเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นจริงนะครับนั่นหมายความว่าอินออสมองเห็นศักยภาพที่ประเมินค่าไม่ได้ในตัวของมาเทียสและพร้อมที่จะเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อสร้างทีมสำหรับอนาคตอย่างแท้จริงแฟนบอลปีศาจแดงคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าปฏิบัติการล่าเพชรเม็ดงามจากบราซิลครั้งนี้จะจบลงอย่างไรนะฮะ โอ้ยมึงก็สิไปซื้อมั่วหลายห้าสิบล้านปอนด์พี่น้องมันแพง เอาผู้ใหม่พุ่นเด็กน้อยอันศูนย์อะคาเดมี่เขาก็ปั้นได้อยู่ อย่าไปหาทุ่มเด้อกูได้ยินเนี่ยกูเครียดไปทุ่มยังอันเด็กน้อยอายุยังบ่ฮอดเศร้าปีพี่น้องอายุน้อยแห้งครับอายุสิบเก้าปีสิไปซื้อห้าสิบกว่าล้านมันบ่ถูกต้องเลยพี่น้อง ห้าเดดันที่แมนยูควรดึงมาแทนโอนาน่าหลังสอชวดดอลลาลูมา ห้าตัวเลือกใหม่ เปิดห้าเดดันฝีมือดีที่แมนยูควรพิจารณาเข้ามาเสริมทัพแทนองเรโอนาน่าหลังล่าสุดนะครับสอแววชวดด้วยตัวจารุจิดอนนารุมาที่เตรียมย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ทีมของรูเบน อโมริมนะครับสอแววต้องวางแผนหาผู้รักษาประตูรายใหม่อีกครั้งหลังเป้าหมายหลักอย่างจารุจิดอนนารุมาได้ด่านจากปารีสแซงต์แชร์แมงสอแววย้ายไปซบคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้แล้วนะฮะ ด้วยเหตุผลนี้เราจึงรวบรวม รายชื่อห้านายทวารที่มีลุ้นมาเฝ้าเสาให้กับแมนยูในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ ไปเลือกเอาโหลดครับพี่น้องมักผู้ใดก็จิ้มเอา หนึ่ง เซเนนเลมเมนจาก Royal Antwerp ก่อนหน้านี้แมนยูก็จับตาดูฟอร์มของดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีมาสักพักระยะหนึ่งแล้ว และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ลงเฝ้าเสาให้กับ Royal Antwerp เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมถูกเรียกตัวติดทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อย และเมนนะครับถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งในทวารอนาคตไกลที่มีโอกาสขึ้นมามีโอกาสเป็นมือหนึ่งคนใหม่ของทีมชาติเบลเยียมแทนที่โตโบกุตัวขณะที่ต้องการตั้งค่าตัวไว้ที่ราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเท่านั้นนะครับ สอง บาร์ต แฟลกบุกเลนจากไบรตัน ชื่อของในด่านชาวดัตช์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจหลังมีประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์อังกฤษกับไบรตันมาแล้ว สอง ฤดูกาลและทำผลงานอย่างโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆในด่านในวัย ยี่สิบสอง ปีมีคุณสมบัติของผู้รักษาประตูสมัยใหม่ที่ยอดเยี่ยมทั้งการเล่นบอลกับเท้าดีๆและยืนคุมพื้นที่ในกรอบเขตโทษและปฏิกิริยาเซฟลูกยิงอันยอดเยี่ยมแม้ซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวจะมีช่วงฟอร์มตกไปบ้างแต่ก็ยังถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในด่านพรสวรรค์สูงของพรีเมียร์ลีก สาม ดิโก้ คอสตาจาก เอฟ ซี ปอร์โต ชื่อของคอสตาเคยตกเป็นข่าวกับแมนยูมาก่อนหน้านี้แล้วในการเข้ามาเป็นตัวแทนของดาบิด เดกอาในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ท้ายที่สุดนักเตะก็ไม่ได้ย้ายออกจากปอร์โต ดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในด่านหัวแถวของโลกลูกหนังทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติโปรตุเกสโดยผลงานที่สร้างชื่อของเขามากที่สุดก็คือการเซฟจุดโทษในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมที่ช่วยให้โปรตุเกสเอาชนะสโลวีเนียผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ จุดเด่นของคอสตาคือความครบเครื่องของโกสมัยใหม่เล่นบอลกับเท้าได้อย่างมั่นใจคอยคุมจังหวะเกมจากด้านเลนหลังและยังมีทักษะเซฟที่เฉียบขาด สี่ ไมค์เมยองจาก เอ ซี มิลานหากให้แฟนบอลแมนยูเลือกผู้รักษาประตูสักคนที่จะมาแทนที่อองเลโอนาน่าชื่อของไมค์เมยองมือหนึ่งทีมชาติฝรั่งเศสจาก เอ ซี มิลานจะติดอันดับต้นๆของลิสต์อย่างไม่ต้องสงสัยแม้จะอายุในวัย สามสิบ ปีแล้วแต่เชื่อได้ว่าประสบการณ์ของเจ้าตัวจะมาช่วยแมนยูได้อีกหลายปี และคนสุดท้ายคนที่ห้า เอเมริโน มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่า นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกที่แมนยูควรกลับไปให้ความสนใจอีกรอบหลังจากก่อนหน้านี้เคยมีความเชื่อมโยงกันมาแล้วช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายก็ยังไม่เกิดขึ้น ในด้านดีกรีแชมป์โลกกับอาร์เจนตินาคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนที่สุดในวงการฟุตบอลยุคนี้ และน่าจะส่งผลดีต่อปีศาจแดงอย่างแน่นอน มาร์ติเนสขึ้นชื่อเรื่องความนิ่งในสถานการณ์กดดันในเกมสำคัญรวมถึงการดวลจุดโทษซึ่งเจ้าตัวก็มักจะเป็นฮีโร่พาทีมคว้าชัยชนะอยู่เสมอทำให้มาร์ติเนสคือคำตอบที่ตรงโจทย์ที่สุดของปีศาจแดงแล้วในตอนนี้นะฮะ เอาไผก็ได้พี่น้องหาคนเนี่ยเอาได้เบิดนั่นแหละครับบ่เอาแต่บักอองเล่โอนาน่าคนเดียวล่ะครับพี่น้องมันบ่เหนียว Exclusive แรชฟอร์ดเปิดใจครั้งแรกหลังลาผีชำแหละความรู้สึกตลอด แปด ปี ยก สามกุนซือผู้เปลี่ยนชีวิต แต่ยอมรับสุดเจ็บปวดที่ต้องอำลา สะเทือนวงการลูกหนังครับเมื่อมาคัส แรชฟอร์ด อดีตไอคอนแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการย้ายซบเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา เปิดใจแบบหมดเปลือกครั้งแรกกับแกรี่ นีวิล ในรายการพอดแคสต์ชื่อดัง The Red Is Football เผยความรู้สึกอัดอั้นตลอด แปด ปีในสีเสื้อปีศาจแดงพร้อมเจาะลึกถึงสามกุนซือในดวงใจผู้ปลุกปั้นให้เขาเป็นยอดดาวยิงระดับโลก บทสัมภาษณ์นี้เปรียบเสมือนการย้อนรอยมหากาพย์ของเด็กหนุ่มจากแมนเชสเตอร์ที่ก้าวมาเป็นความหวังใหม่ของสโมสรโดยแรชฟอร์ดได้กล่าวถึงหลุยส์ฟานกาลว่าเป็นผู้มอบลมหายใจแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบหก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทนี้ สามกุนซือผู้ปลูกปั้นแรชฟอร์ดให้เป็นยอดดาวยิง เมื่อถูกถามถึงผู้จัดการทีมที่มีอิทธิพลสูงสุดแรชฟอร์ดไม่ลังเลที่จะเอ่ยชื่อสามบรมครูผู้สร้างเขาขึ้นมาได้แก่หลุยส์ฟานกาลโจเซ่มูรินโญ่และโอเลกุนาโซชา เอ้าคือว่ามีบักเอลิตนากแหละบักหำ มันเป็นไปไม่ได้ที่เปรียบเทียบกับพวกเขาแต่ถ้าให้พูดถึงคนที่สร้างผมขึ้นมาก็ต้องเป็นสามคนนี้แรชฟอร์ดกล่าวอย่างหนักแน่น โดยเฉพาะกับโจเซ่มูรินโญ่ก็คือคนที่เปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของแรชฟอร์ดไปตลอดกาล ก่อนยุคของโจเซ่มูรินโญ่ผมเป็นแค่นักเตะที่รักฟุตบอลแต่เขาเข้ามาทำให้ผมกลายเป็นนักสู้ที่กระหายในชัยชนะแรชฟอร์ดเผยเขาหมกมุ่นกับการเก็บชัยชนะแบบที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนและมันก็ได้ปลูกฝังจิตวิญญาณผู้ชนะให้กับผมอย่างแท้จริง ฟังเส้นสุดท้าย วันที่ต้องโบกมือลาลงละครแห่งความฝันตลอด แปด ปีนะครับแรชฟอร์ดผ่านร้อนผ่านหนาวกับสโมสรแห่งนี้มานานนับครั้งไม่ถ้วนแต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังการเข้ามาคุมทีมของรูเบน อัมริมที่ทำให้สถานะคนสำคัญของเขานั้นต้องสั่นคลอนอย่างหนักการหลุดไปเป็นเพียงแค่ตัวสำรองข้างสนามกลายเป็นฟางสุดท้ายที่นำไปสู่การตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต การเปิดเผยใจในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความรักและความผูกพันที่เขามีต่อแมนยูแต่ยังเป็นการส่งสารสุดท้ายก่อนที่เขาจะเริ่มต้นบทบาทใหม่ในฐานะดาวยิงแห่งถิ่นแคมป์นูปิดฉากตำนานเด็กปั้นปีศาจแดงและก้าวสู่ความท้าทายครั้งใหม่ในลีกสเปนอย่างเต็มตัว เออกูขอให้มึงโชคดีแล้วบักหามเลยกูเอาซ้ำนี่ละบ่ต้องมาหาพวกกูดอกกูบ่เอา นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของที่สี่สิงหาคมนะฮะ